สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Toram Online นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆน้องๆนะครับ ถามเข้ามาว่าสำหรับเกม Toram Online เนี่ยมีช่องทางหรือว่าแนวทางในการหาเงินยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้เจาะทุกรายละเอียดทุกไอเทมเนี่ยคงใช้เวลานานมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาบอกในส่วนของไอเทมที่ หลักๆที่เขาหากันนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมีไอเทมอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยผมจะมาบอกในส่วนของการตั้งค่าก่อนเพื่อที่จะ ให้มันง่ายกับเพื่อนๆในการที่จะไปหาไอเทมนะครับ หรือว่าฟาร์มของนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ ในส่วนแรกผมจะพูดถึงเรื่องของการตั้งค่า shortcut ก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ด้านขวาของผมนะครับ มันจะมีช่องไอเทมนะครับ อยู่ประมาณ สี่ ช่องนะครับ ให้เราเลือกนะครับ โดยถ้าเกิดเราเล่นใหม่ๆนะครับ การกดของ ไอเทมหรือว่า skill นะครับ จะต้องกดที่ list นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำ skill หรือว่าช่องของเมนูต่างๆ มาใส่นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันช่องมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ช่องด้านขวานะครับ เราก็ต้องไปตั้งค่าขยาย shortcut นะครับ โดยเข้าที่เมนูนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูนะครับ ก็ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ดูที่คำว่าระบบนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอนะครับ เดี๋ยวนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ จนมาเจอคำว่าขยาย shortcut นะครับ ถ้าเกิดมันเป็น off แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดให้มันเป็น on นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เห็นไหมครับ ช่อง shortcut ของผมมันขยายเพิ่มมาอีกนะครับ มีส่วนของ skill ขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าที่เห็น skill นะครับ เพราะว่าผมมีการนำ skill ไปใส่นะครับ โดยการนำ skill ไปใส่นะครับ ก็ให้เรากดที่เมนูเหมือนเดิมครับ เราจะตรงนี้จะไปได้สองส่วนนะครับ ก็คือไปที่ตรงตั้งค่าก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก shortcut นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีช่องให้เรานะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น skill ก็ได้นะครับ เลือก skill มาลงก็ได้นี่นะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่านะครับจะเลือกเป็นไอเทมก็ได้นะครับ มาลง หรือว่าจะเลือกเป็น emotion ก็ได้นะครับ เป็นพวกท่าทางต่างๆนะครับนี่ครับ กดมาลงได้เพื่อให้มันสะดวกแล้วก็ง่ายในการที่เราจะกดใช้นะครับ หรือว่าจะมาในส่วนของเมนูก็ได้นะครับ เลือกว่าจะเอากระเป๋าแผนที่หรือว่าตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในส่วนนี้เอามาใส่นั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับ จากในส่วนของการขยาย shortcut แล้วก็นำ skill มาใส่ใน shortcut แล้วนะครับ ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับในส่วนของการวิ่งนะครับนะผมจะให้ดูการวิ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ โดยปกตินะครับนี่ครับของผมมันจะวิ่งเร็วขึ้นเห็นไหมครับนี่ครับ แต่ว่าบางคนนะครับ บางคนจะเป็นกระโดดนะครับ ซึ่งตรงนี้การเปลี่ยนนะครับก็คือให้เข้าไปที่เมนูเหมือนกันนะครับ จากนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วทุกคนนะครับก็ไปที่ระบบนะครับนี่ครับระบบหรือว่า System นะครับนี่ครับเข้าไปครับ เราจะเห็นคำว่า dash นะครับ D A S H นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเปิดเป็น on เนี่ยมันจะวิ่งเหมือนของผมเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดกดปิดนะครับอ่ะดูนะครับกดปิดครับ นี่ครับ เมื่อเราแตะด้านตรงแผนที่นะครับ มันจะกระโดดนะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่วิ่งยาวนะครับ มันจะไม่วิ่งเร็ว แต่มันจะเป็นการกระโดดแทนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้วิ่งเร็วก็ไปที่เมนูนะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ระบบ แล้วก็ตรงคำว่า dash นะครับ กดให้มันเป็น on นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปครับ ในส่วนที่สามนะครับที่จะแนะนำก็คือการตั้งค่าน้ำยาฟื้นฟูให้มันเพิ่มอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็คือให้กดไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่านะครับ เราจะเห็นคำว่า Auto Item นะครับ นี่ครับกดเข้าไปครับ มันในส่วนแรกนะครับ มันจะเป็น Off นะครับ คือถ้าเกิดเราเข้าเกมมาใหม่ เราก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้ใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดเป็น on ตอนนี้นะครับ แล้วเราออกจากเกมไปนะครับ พอเข้ามามันก็จะเป็น off เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ น้ำยาฟื้นฟูที่เรามีนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ในส่วนด้านล่างก็เป็นการใช้ไอเทมอัตโนมัตินะครับ คือเราจะให้มันฟื้นฟูที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมอาจจะตั้งค่าที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับ เพื่อเมื่อเลือดลดถึง เจ็ดสิบ ก็ให้มันใช้น้ำยาอัตโนมัตินั่นเองแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านั่นเองนะครับ และอีกส่วนนะครับในการฟาร์มนะครับ ในการเวลที่จะให้ง่ายที่สุดนะครับ หรือว่าการฟาร์มของนี่แหละ ก็คือให้หาเพื่อนนะครับมาช่วยนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมขอเอาคนนี้ออกก่อนนะครับ ขอไล่สมาชิกคนนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ทำให้เห็นนะครับ ไล่ออกให้หมดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ การหาไอเทมนะครับ มันจะง่ายมากถ้าเกิดเรามีเพื่อนมาช่วยนะครับ ก็ให้เรานะครับกดไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก Community นะครับ สองส่วนนี้นะครับ เราจะเห็นครับว่าเพื่อนกับกิลนะครับ ถ้าเกิดใครมีเพื่อนนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่เพื่อนนะครับ แล้วก็ยืมทหารรับจ้างของเพื่อน เราก็มาไล่หาดูครับว่าเราจะเอาเพื่อนคนไหนนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ กดเลือกเพื่อนออกไปได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีกิลนะครับ ใครมีกิลก็กดที่กิลนะครับ แล้วก็ยืมทหารรับจ้างของกิลก็ได้นะครับ นี่ครับ เราก็เลือกว่าเราจะให้ใครออกไปช่วยเรานะครับ ก็เลือกคนที่พลังโจมตีสูงๆก็ได้นะครับ ก็กดนะครับ แล้วก็กดจ้างโดยไม่เสียเงินนะครับ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนหรือว่ากิลนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเพื่อนออกมาแบบนี้นะครับ คอยวิ่งตามเรานะครับ แล้วก็ช่วยเราตี monster นะครับ ทีนี้ครับอีกส่วนนะครับ ถ้าเกิดใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ให้กดที่เมนูนะครับ แล้วก็กดที่ Community นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ Party นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีด้านล่างนะครับ ที่ว่าเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็กดแตะที่สัตว์เลี้ยงแล้วก็กดพาไปด้วยครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งเพื่อนนะครับ ในการที่จะช่วยเราเวลนั่นเอง หรือว่าหาของนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอรู้จากการตั้งค่าแล้วนะครับ เราจะไปฟาร์มนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่เราจะไปฟาร์มคือไอเทมอะไร เดี๋ยวไปดูครับ สำหรับไอเทมอย่างแรกนะครับ ที่จะแนะนำให้นำไปหาเงินหรือว่านำไปขายนะครับ ก็คือนะครับให้เรามาที่แผนที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกดแผนที่ให้ดูนะครับ ก็คือหุบเขาโลโนโก้นะครับ ตรงนี้นะครับ หุบเขาตรงนี้จะให้เราเริ่มต้นที่เมืองโซเฟียนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่เมืองโซเฟียนะครับ แล้วก็ให้มาที่ทุ่งราบราเขานะครับ แล้วก็มาที่ทุ่งเกลือเรอานะครับ แล้วก็มาที่หุบเขาโลโนโก้นั่นเอง ทำไมถึงแนะนำนะครับสำหรับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีที่ฟาร์มไอเทมนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเข้ามานะครับ อยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็ให้วิ่งลงมานะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ก็ให้วิ่งนะครับ กระโดดลงมาเลยครับ เพราะว่าเราตกจากที่สูงเราจะไม่เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราตกลงมานะครับ ก็ให้ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ลงมาอีกครับ ลงมาอีกด้านล่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าโปว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น monster ที่เราจะมาฟาร์มกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรที่เขาฟาร์มสำหรับเจ้าโปว่านะครับ สำหรับเจ้าโปว่าที่เขาฟาร์มกันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าน้ำเกสรดอกไม้นะครับ เพราะว่าน้ำเกสรดอกไม้ตัวนี้นะครับ จะนำไปผลิตเป็นพวกน้ำยาฟื้นฟูนั่นเองนะครับ มันก็เลยจำเป็นอยู่ตลอด เพราะว่าในการเพิ่มเลือดนะครับ ในการฟื้นฟูเลือดในระหว่างการต่อสู้เนี่ย น้ำยาฟื้นฟูเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ในการที่จะผลิตพวกน้ำยาฟื้นฟูนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้จำเป็นแล้วก็มีความต้องการของตลาดอยู่ต่อเนื่องนะครับ แล้วทำไมถึงเจ้าต้องแนะนำเจ้าโปว่านะครับ เพราะว่านะครับ ถามว่าเจ้า monster ตัวอื่นนะครับ เขา drop เจ้าน้ำเกสรดอกไม้ไหมนะครับ drop เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าข้อดีของตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมฟาร์มนะครับ คือ monster มันจะเกิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าคนเยอะนะครับ ต่อให้คนเยอะแค่ไหนก็ช่างนะครับ คือ monster มันจะเกิดตลอดนะครับ มันจะไม่ไม่เหมือนกับบางแผนที่นะครับ หรือว่าแผนที่อื่นๆ ที่พอเราตีไปสักพักนะครับ เจ้าสัตว์หรือว่า monster เนี่ยมันจะไม่เกิดนะครับ มันจะไม่เกิดหรือว่าจะเกิดช้า แต่ว่าสำหรับเจ้าโปว่านะครับ มันจะเกิดตลอดนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมี skill หมู่นะครับ เราสามารถใช้ skill หมู่แล้วก็เก็บไอเทมได้แบบยาวๆนะครับ เพราะว่า monster มันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ แล้วก็การโจมตีของเรานะครับ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่แคบๆแบบนี้ แล้วใครมี skill โจมตีหมู่ที่กว้างๆนะครับ อย่างเช่น skill ที่โจมตียิงของธนูนะครับ หรือว่า skill ของนักเวทนะครับ ที่เป็น skill โจมตีหมู่แบบนี้จะได้เปรียบมาก เพราะว่าโจมตีครั้งเดียวนะครับ ก็เก็บ monster ไปได้หลายตัวนะครับ เพราะว่าก็เลยเป็นว่าส่วนเนี้ยมันน่าสนใจในการที่จะมาหาน้ำเกสรดอกไม้ ในตัวอื่นก็มีนะครับ แต่ว่าคนไม่นิยมกัน เพราะว่า monster มันเกิดไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเนี้ยมันเกิดต่อเนื่องนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ได้มาแล้วครับ เจ้าน้ำเกสรดอกไม้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยพอได้มานะครับ ก็พยายามเก็บให้ครบ เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า ชิ้น แล้วก็นำไปวางขายที่ตลาดนั่นเองครับ อันนี้ก็คือไอเทมในส่วนแรกนะครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้นะครับ ไอเทมอย่างแรกก็คือน้ำเกสรดอกไม้ ทีนี้เราไปดูไอเทมตัวต่อไปนะครับสำหรับไอเทมตัวต่อไปนะครับ ให้เราลงมาด้านล่างครับ กระโดดลงมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ก็ให้เราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงประตูตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็ให้วิ่งมาอีกเรื่อยๆนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับ นี่แหละครับ ให้เราหยุดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเจ้าตัวนี้นะครับ ราเทียนะครับ เจ้าราเทียนะครับ มีจุดเด่นอะไรนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ดูแผนที่ก่อนนะครับ สำหรับแผนที่ตรงนี้ก็คือลุ่มน้ำคอด้านะครับ ซึ่งก็อยู่ติดติดกันกับหุบเขาโลโนโก้นะครับ ที่เราไปฟาร์มเจ้าโปว่านั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้ที่ drop นะครับ ก็คือนะครับ นี่นะครับ แร่ดามัสกัสนั่นเองนะครับ ซึ่งแร่ตัวนี้นะครับ เป็นแร่ที่เราจะใช้ในการตีบวกอาวุธนะครับ นั่นก็เลยทำให้ตัวนี้มีความสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่า ในการตีบวกอาวุธจะต้องใช้แร่พวกแร่ดามัสกัสหรือว่าแร่อย่างอื่นนะครับ โดยถามว่า monster ตัวอื่นมี drop ไหมก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับการ drop แร่ดามัสกัสเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะ ให้ดูแค่ตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวอื่นมีไหมก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็ดูเอาแล้วกันนะครับ เวลาเราไปตามแผนที่ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอนะครับ ก็คือกดที่แผนที่นะครับ แล้วกดที่ตัว monster แล้วก็กดตรวจสอบ ถ้าเกิดเราเห็นเจ้าตัวนั้นน่ะมีแร่ดามัสกัส drop นะครับ เราก็สามารถที่จะฟาร์มหาเงินได้นั่นเองนะครับ ก็คือไม่จำเป็นเฉพาะเจ้าตัวหนูนี้นะครับ แต่ว่า จากที่ผมลองมาฟาร์มเจ้าหนูนี้ดูนะครับ ก็คือได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ คนไม่ค่อยมากันนะครับ เพราะว่าคนจะไปที่แผนที่อื่นนะครับ สำหรับการตีบวกเขาเอาทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ พอดีตัวนี้ผมเรียน skill การ craft หรือว่าการสร้างมานะครับ ก็นี่นะครับเข้ามาใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมจะตีบวกนะครับ ก็เลือกแร่ครับ แร่เหล็กแดงหรือว่าแร่ดามัสกัสนะครับ แร่ดามัสกัสผมมีอยู่หนึ่งร้อยแปดชิ้นนะครับนี่ครับก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกครับว่าจะเอาเกราะนะครับ จะใช้เกราะจะเอาผ้าคลุมนะครับ หรือว่าจะเอาอาวุธนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ อย่างอาวุธตอนนี้ของผมบวกห้านะครับอ่ะผมจะลองบวกเจ้า ชุดดูนะครับอาจจะลองบวกชุดดูนะครับ ก็สำหรับตั๋วนะครับ ที่ใช้ในการถลุง หนึ่งจุดห้า เท่า อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ อันนี้จะทำให้ดูนะครับ แล้วก็จะทำการเริ่มถลุงนะครับคำว่าถลุงก็คือการตีบวกนั่นเองนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ว่าจะสำเร็จไหมนะครับ นี่นะครับเมื่อสำเร็จนะครับ ชุดของผมก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดครับ นี่นะครับเจ้าชุดตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นบวก สามสิบสี่บวกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ค่าตรงนี้มาแล้วก็บวกไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งชุดตอนนี้ผมยังชุดเลเวลน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าผมจะทำการสร้างในชุดที่เลเวลเยอะกว่านี้นะครับ ก็เลยใส่ชุดแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ อันส่วนที่สองนะครับ ก็คือสรุปก็คือเป็นแร่ดามัสกัสนะครับ ที่เราจะต้อง ไปหานะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเจอก็สามารถฟาร์มมาขายได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของแร่เหล็กแดงอันนี้ผมยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะครับว่า หาจากส่วนไหน แต่ว่าถ้าเกิดอยากหาเงินนะครับ ผมแนะนำว่าในส่วนแรกก็คือน้ำเกสรดอกไม้นะครับ น้ำเกสรดอกไม้นี่ขายได้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือเจ้าแร่ดามัสกัสนะครับ ตัวนี้ก็ไปหามาขายได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ตลาดนะครับว่าราคาขายเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ เจ้าแร่นะครับสำหรับตลาดนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็คือเจ้า bot market ตัวนี้นะครับ ก็ให้กดที่ bot market ไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับใช้ bot market ในส่วนบนก็คือเป็นการวางขายไอเทมนะครับ ส่วนล่างก็คือสินค้าที่จะวางขายนะครับ เดี๋ยวไปดู การวางขายก่อนนะครับ การวางขายก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไอเทมที่ผมเอาวางขายไว้นะครับ ถ้าเกิดมีคนซื้อเราก็มาเก็บไอเทมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวางขายให้ดูนะครับ แต่ว่าการวางขายนะครับ เราก็ต้องดูตลาดด้วยนะครับ ว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะครับ มันจะได้ ขายออกง่าย บางทีถ้าเกิดขายแพงกว่าเขาเกินไปนะครับ ก็ไม่มีคนซื้อนั่นเองนะครับ ก็ให้เราเลื่อนหาช่องที่ว่างนะครับ แบบนี้นะครับ กดไอเทมที่วางขายครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกไอเทม เอ่ออย่างเช่นผมจะขายเจ้าแร่ดามัสกัสตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ เลือกจำนวนนะครับ เก้าสิบเก้า ชิ้นอย่างนี้นะครับ ตั้งราคาขายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขอตั้งต่อชิ้นไปนะครับ เอาชิ้นละ เท่าไหร่ดีนะครับ เอาชิ้นละพันห้าแล้วกันนะครับ ชิ้นละพันห้า นี่นะครับ ก็จะเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับสำหรับ เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็กดวางขาย นะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะแล้วก็รอให้คนมาซื้อนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ สินค้าที่วางขายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ซึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็มีพวกน้ำยาฟื้นฟูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำเกสรดอกไม้ของเราก่อนนะครับ ที่เราจะไปหากันนะครับ นี่นะครับ น้ำเกสรดอกไม้นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับ แปดพัน นะครับ ต่อ แปดพัน สปิน่านะครับ ก็คือเงินในเกมนั่นเอง ถามว่าในส่วนนี้นะครับ เราจะ นำมาขายนะครับ เก้าสิบเก้า ชิ้น แปดพัน ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันหาค่อนข้างง่าย คือไปอยู่กับเจ้าปูว่า เจ้าปูว่านี่เกิดตลอดครับ แล้วถ้าเกิดใครมี skill วงกว้างเนี่ย เก้าสิบเก้า ชิ้นใช้เวลาไม่นานในการที่จะหานะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเกิด เรานะครับ รู้สึกว่าอ่ะไม่อยากขายเป็นน้ำเกสรดอกไม้ เราก็ไปผลิตนะครับ เป็นพวกน้ำยาฟื้นฟูขายก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยิ่งเรานะครับ ผลิตเป็นน้ำยาฟื้นฟูที่มันระดับสูงขึ้นนะครับ ก็ยิ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับไวริไวริต้า ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แบบนี้นะครับก็หาได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ ราคาที่ขาย เก้าสิบเก้า ชิ้น หนึ่งแสน ก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถถ้าเกิดใครไม่อยากขายเป็น น้ำเกสรดอกไม้ก็เอามาผลิตเป็นน้ำยาฟื้นฟูขายได้เช่นกันนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูในส่วนของเจ้าแร่ดามัสกัสบ้างนะครับ เจ้าแร่ดามัสกัสนะครับจะอยู่ในส่วนส่วนไหนนะครับ ส่วนไหนเอ่ยใช้แล้วหมดไปนะครับใช้แล้วหมดไปนี่ใช่แร่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ค้นหาค้นหา อ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับเดี๋ยวขอ มีให้ค้นหาไหมเอ่ยมีนะครับ อ่ะ ใส่ชื่อไอเทมนะครับใส่ชื่อไอเทม ดามัสนะครับอ่ะกดแค่นี้พอนะครับ แร่ดามัสกัสอ่ะขึ้นมานะครับถ้าเกิดใครไม่อยากเลื่อนหาก็พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับกดค้นหาครับ นี่ครับห้าชิ้น สองพันห้าร้อย นะครับโอ้ใครหนึ่งชิ้น หนึ่งแสนนี่คงไม่มีใครซื้อนะครับ เอ่อนะครับเดี๋ยวลองหาดูนะครับ ลองดูไปอีกนะครับมีใครที่วางขายแบบเก้าสิบเก้าชิ้นเลยไหมนะครับ มีผมขายอยู่คนเดียวมั้งนะครับเมื่อกี้ เก้าสิบเก้าชิ้นนะครับ ประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ห้าชิ้น สองพันห้าร้อย แสดงว่าจะตกประมาณชิ้นละห้าร้อยนะครับสำหรับแร่ดามัสกัสนะครับชิ้นละห้าร้อยก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า monster มันมีให้เราฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ตกได้เรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยน่าจะได้หลายชิ้นนะครับรับรองว่าเกินเกินหนึ่งร้อยชิ้นแน่นอนนะครับยังไงก็ได้เกินแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็พยายามนะครับไปฟาร์มแร่พวกนี้มานะครับบางคนเขาขี้เกียจไปฟาร์มเขาก็จะมาซื้อกับเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ แร่ดามัสกัสหรือว่าแร่ตีบวกนั่นเองนะครับหลักๆนะครับก็จะแนะนำในสองส่วนก็คือสองไอเทมนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครอยากฟาร์มอยากหาเงินนะครับหลักๆก็ให้หาไอเทมในส่วนนี้ขายถามว่า ในส่วนอื่นครับหาได้ไหมนะครับ ในส่วนอื่นถ้าเกิดเราอยากจะหานะครับอย่างเช่นเราอยากจะไปขายพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อย่างเช่นเราอยากไปขายพวก อุปกรณ์เสริมนะครับหรือแหวนถามว่าพวกนี้ขายได้ไหมได้แต่ว่า เราจะต้องเลเวลสูงนะครับเราต้องไปตีกับ monster ที่เลเวลสูงได้ พอตีได้พวกไอเทมพวกนี้ก็จะมีโอกาสตกแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราเลเวล หนึ่งร้อย เราจะไป drop ไอเทมพวกนี้จาก monster เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแบบนี้มันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดเลเวลเรายังไม่สูงเนี่ย เราแต่ว่าเราอยากมีเงินในการซื้อของซื้อไอเทมให้กับตัวละครก็ให้หาสองอย่างก็คือน้ำเกสรดอกไม้กับแร่ดามัสกัสซึ่งมันอยู่กับ monster ที่เลเวลไม่สูงแล้วมันหาได้ง่ายนะครับในส่วนอุปกรณ์นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า ในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้การ drop จาก monster ไม่สามารถขายได้มันจะเป็นไอเทมผูกมัดนะครับ พวกอาวุธนะครับพวกชุดต่างๆนะครับ ที่จะขายได้ก็คือจะต้องได้จากการ ผลิตเท่านั้นหรือว่าการ craft การสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะครับอันนี้ถึงจะขายได้นะครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมแล้วก็เจ้า คริสตาอาวุธนะครับ อันนี้ก็ต้องเลเวลสูงสักหน่อย ถ้าเกิดเราไปตีนะครับ ถามว่าพวกเลเวล monster level ต่ำๆเนี่ย มีคริสตาอาวุธขายไหมเออมีคริสตาอาวุธ drop ไหมมีนะครับ แต่ว่า คุณสมบัติของมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นนะครับ ผมไป drop คริสตัล dex มา ซึ่ง dex บวกสอง dex บวกสามอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะขายไม่ได้ ไม่สู้คนที่ไปตี เจ้า monster ที่มัน drop คริสตา dex บวกหกแบบนี้นะครับ พวกนั้นก็ต้องขายได้อยู่แล้ว เพราะว่า มันมันบวกเยอะกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกถ้าเกิดเลเวลไม่เยอะผมแนะนำก็คือในส่วนของน้ำเกสรดอกไม้กับ แร่ดามัสกัส แต่ว่าถ้าเกิดเลเวลสูงแล้วนะครับ เราสามารถไปหาเจ้าพวกคริสตาระดับสูงๆมาขายได้นะครับ อาจจะไปล่ากับบอสก็ได้เช่นกันนะครับ พวกคริสตามันจะเป็น เหมือนกับ rune นะครับถ้าคนเคยเล่นเกมก็จะเรียกว่า rune นะครับ คือเราจะเอาไปสวมไป ไปใส่ให้กับอุปกรณ์ที่สวมใส่นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มความสามารถนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด monster level สูงมันก็จะได้คุณสมบัติที่ดีขึ้นไปนะครับ หรือว่าล่าจากบอสก็จะได้คุณสมบัติที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะล่ากับ monster แบบเลเวลน้อยๆนะครับ ก็ได้ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าคุณสมบัติมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นพยายามเก็บเลเวลด้วยในการที่จะหาของนะครับ คือการเล่นเกมนะครับ เข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องหาเงินขายนะครับ หรือว่าหาไอเทมขาย อันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องคิดคือจะทำยังไงนะครับ ให้เลเวล สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเลเวลตันนะครับ ไม่ต้องเลเวลตันก็ได้นะครับ ขอแค่สัก สำหรับเกม Toram เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ เลเวลสักร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบนะครับร้อย ร้อยหกสิบนี่ก็หาได้นะครับ อย่างผมตอนนี้ร้อยหกสิบสามนะครับ ก็หาได้นะครับร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ช่วงเนี้ย สามารถหาไอเทมได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลเวลเอ่อสองร้อยนะครับร้อยเก้าสิบ สองร้อย ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าถามว่าถ้าได้ขนาดนั้นดีไหมดี เพราะว่ามันจะสามารถล่าบอสได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่าผมล่าบอสได้ไหมก็ล่าได้เป็นบางตัวนะครับ บางตัวก็ล่าไม่ได้ เพราะว่าเลเวลหรือว่าความสามารถของเรามันไม่ถึงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บเลเวลเป็นสิ่งสำคัญมาก เมื่อเราเก็บเลเวลได้สูงเมื่อไหร่นะครับ ตัวละครของเราเก่งนะครับ พลังโจมตีสูง พลังป้องกันสูงนะครับ แบบเนี้ยเราอยากหาเงินขายนะครับ หาได้ง่าย แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า เก็บเลเวลมาได้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ อยากหาเงินขายวันละ อาจจะวันละ สิบ เอ็ม อย่างเงี้ย มันก็หาไม่ได้ เพราะว่าตัวละครของเรามันเลเวลน้อย การหาของหาไอเทมมันก็น้อยตามไปด้วยนะครับ คนที่เขาหาเงิน M ได้เยอะๆนะครับ เอ่อ เขาก็ต้องไปล่าบอสนะครับ หาไอเทมดีๆมาขาย นะครับ มันถึงจะทำให้ได้เงินเร็วนะครับ ถามว่าการไปฟาร์มขยะตาม map ต่างๆ แล้วเอาขยะมาขายถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะได้เงินน้อยนะครับ ไม่สู้กับการไปล่าบอสแล้วเอาไอเทมมาขายนะครับ ฟาร์มขยะทำได้ครับ ก็คือฟาร์มขยะเอาขยะมาขายเพื่อที่จะให้เรามีเงินไปซื้อในส่วนของ skill นะครับ ซื้อไอเทมบางอย่างในตลาดเพื่อให้ตัวละครของเราเก่งอันนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะหาเงินขายเนี่ย ควรจะนะครับทำตัวละครให้เก่งสามารถล่าบอสได้ด้วยนะครับ แล้วทีเนี้ยพอตัวละครเก่งเราอยากไปฟาร์มอยากไปหาไอเทมจากส่วนไหนนะครับ หรือว่าหาเงินจากส่วนไหนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการแนวทางการหาเงินนะครับในเกม Toram Online ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ